เลี้ยงข้าวคุณตาที่หิวโซ ใครจะคิดว่าแค่ 24 ชั่วโมงต่อมารถหรู 5 คันจะแล่นมาจอดหน้าร้านทำเอาทั้งเมืองต้องตะลึง เรื่องราวนี้มีทั้งความลับความแค้นและกุญแจที่เปลี่ยนชะตาชีวิตไปตลอดกาล เกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังกันแน่ และทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงกลายเป็นศูนย์กลางของพายุครั้งนี้ คุณต้องฟังจนจบ เพราะทุกวินาทีต่อจากนี้จะทำให้คุณขนลุก ถูกไล่ออกเพราะเลี้ยงข้าวคุณตา ผ่านไป 24 ชั่วโมงรถหรู 5 คันทำทั้งร้านตะลึง เสียงแก้วกระทบโต๊ะไม้ดังเบาๆ กลิ่นอาหารจางๆคลุ้งไปทั่วร้านเล็กริมถนน เธอทำงานที่นี่ทุกวัน มือไม้สั่นเล็กน้อยเมื่อคิดถึงเงินเดือนที่รออยู่ วันนั้นมีชายชราร่างผอมเดินเข้ามา เสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ย ดวงตาแห้งผากเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เขาขอเพียงข้าวจานเดียวเพื่อประทังชีวิต เธอมองไปรอบร้าน ไม่มีใครสนใจ เธอจึงตัดสินใจสั่งอาหารหนึ่งชุด จ่ายด้วยเงินที่ควรเก็บไว้ใช้เอง เจ้านายเดินมาเห็นเต็มตา เสียงตะคอกดังสนั่น บรรยากาศในร้านเงียบกริบ คำพูดสั้นๆแฝงด้วยความเย็นชา ออกไป วันนี้คือวันสุดท้ายของเธอ หัวใจเธอร่วงวูบ ลูกค้ามองด้วยสายตาแปลกๆ ร่างเธอสั่นสะท้านด้วยทั้งความอับอายและเจ็บปวด ขณะชายชรายกมือไหว้เธอด้วยน้ำตา คืนนั้นเธอกลับบ้าน ฝนโปรยลงมาหนัก รองเท้าชุ่มน้ำ ความมืดปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นทาง แต่ความรู้สึกเสียใจกลับสว่างชัดในใจ เวลาผ่านไปเพียง 24 ชั่วโมง รุ่งเช้าวันใหม่ เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มมาถึงหน้าร้านเก่า ผู้คนหันมองด้วยความตกใจ รถหรูสีดำมันวับแล่นเข้ามาคันแรก ตามด้วยอีกคัน และอีกคัน จนรวมเป็น5 คันเรียงรายหน้าร้านเล็กนั้น แสงไฟสะท้อนบนกระจกใสส่องแสบตา พนักงานในร้านเริ่มแตกตื่น ลูกค้าลุกขึ้นมอง เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบทิศ ความตึงเครียดปกคลุมเหมือนหมอกหนา ประตูรถคันหน้าสุดค่อยๆเปิดออก รองเท้าหนังมันเงาก้าวลงมาก่อน ตามด้วยร่างสูงใหญ่ในชุดสูท ใบหน้าของเขาทำให้ทั้งร้านถึงกับเงียบสนิท สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังชายในชุดสูท บรรยากาศรอบร้านเหมือนหยุดนิ่ง เสียงช้อนที่ตกลงพื้นดังขึ้นเพียงครั้งเดียว ทุกคนเงียบราวกับไม่กล้าหายใจ ชายคนนั้นยืนตรง แววตาคมเข้มกวาดไปรอบร้าน จนหยุดที่เธอ ร่างกายของเธอแข็งค้าง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา จากนั้นประตูรถคันที่สองก็เปิดออก ผู้ชายอีกคนในชุดสูทเช่นกัน เขามองด้วยสีหน้ายิ้มอ่อน แต่กลับทำให้บรรยากาศยิ่งกดดัน เสียงเปิดประตูดังขึ้นพร้อมกัน รถทุกคันมีคนก้าวลงมา บางคนถือกล่องของขวัญหรูหรา บางคนถือถุงเอกสารหนาเตอะลูกค้าในร้านเริ่มถอยหลัง บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายภาพ เจ้าของร้านหน้าซีดเผือด เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก เธอยืนตัวสั่นอยู่มุมหนึ่ง ไม่รู้จะทำอย่างไร กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นที่เคยชิน กลับแปรเปลี่ยนเป็นกลิ่นอับกดดัน ชายชุดสูทคนแรกเดินตรงเข้ามา รองเท้าหนังขัดจนแวววาว เสียงก้าวเท้าดังก้องบนพื้นกระเบื้อง ทุกย่างก้าวเหมือนบีบหัวใจให้แน่นขึ้น เขาหยุดยืนตรงหน้าเธอ เธอก้มหน้าลง มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ ร่างกายเกร็งราวกับถูกตรึงไว้ ชายคนนั้นเอ่ยเสียงทุ้มต่ำ เมื่อวาน คุณคือคนที่เลี้ยงข้าวคุณพ่อผมใช่ไหม เสียงทุกคำหนักแน่น คนทั้งร้านเงียบกริบ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ เห็นใบหน้าที่คล้ายชายชราที่เธอเคยช่วย หัวใจเธอเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ริมฝีปากสั่นไม่กล้าตอบ ลูกค้าบางคนอ้าปากค้าง เจ้าของร้านตัวสั่น เก้าอี้ที่เคยตั้งเรียงรายกลับดูรกรุงรัง เหมือนทุกสิ่งรอบตัวกำลังจะถล่มลงมา ชายชุดสูทยกมือขึ้น ลูกน้องด้านหลังรีบเดินเข้ามา พวกเขาเปิดกล่องในมือ ภายในมีซองเอกสารและกุญแจรถหรู นี่คือการตอบแทนเขากล่าว พ่อของผมเล่าให้ฟังว่า ถ้าไม่ได้คุณวันนั้นเขาคงไม่มีโอกาสกลับมาบ้านอย่างปลอดภัย น้ำเสียงแฝงด้วยทั้งความซาบซึ้งและหนักแน่น สายตาทุกคู่จ้องไปที่เธอทันที เธอถอยหลังเล็กน้อย สมองว่างเปล่า เสียงหัวใจดังก้องจนแทบไม่ได้ยินอะไร มือของเธอสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น ชายอีกคนเดินมาจากด้านหลัง เขาวางกุญแจรถลงบนโต๊ะตรงหน้า โลหะเงาวับสะท้อนแสงไฟในร้าน ทุกคนอ้าปากค้าง เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบทิศ รถพวกนั้น ทั้งหมดคือของเธอจริงหรือ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่มันเรื่องเหลือเชื่อ เจ้าของร้านก้าวออกมา สีหน้าซีดเผือด ปากพยายามจะเอ่ยอะไรบางอย่าง แต่เสียงกลับสั่นจนฟังแทบไม่ออก เธอหันไปมองเจ้านายเก่า ความเจ็บปวดจากเมื่อวานยังชัดเจน แววตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ต่างจากตอนที่ตะคอกใส่เธออย่างสิ้นเชิง ประตูร้านเปิดกว้าง แสงแดดส่องเข้ามาแรงขึ้น ฝุ่นลอยฟุ้งในอากาศ เหมือนโลกทั้งใบกำลังจับตาดูเหตุการณ์นี้ ชายในชุดสูทก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น น้ำเสียงจริงจัง วันนี้ผมไม่ได้มาเพียงเพื่อขอบคุณ ทุกคำกดทับบรรยากาศให้แน่นหนัก เขาหยุดชั่วครู่ สายตาของเขาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ยากจะเข้าใจ แล้วเอ่ยต่อ แต่ผมมาเพื่อพาเธอกลับไป เสียงในร้านดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคนงุนงง บ้างตกใจ บ้างเริ่มตั้งคำถามในใจ เธอเบิกตากว้าง ขาทั้งสองแข็งทื่อ ความหนาวเย็นแล่นไปทั่วสันหลัง ราวกับเวลาหยุดนิ่งตรงนั้น เธอหายใจติดขัด ดวงตาเบิกกว้างจนมองเห็นเพียงแสงพร่า เสียงหัวใจดังก้องในหู ร่างกายร้อนวูบเหมือนเลือดไหลเวียนผิดทาง ชายชุดสูทโน้มตัวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมแพงแต่จมูก กลิ่นนั้นชัดเจนจนทำให้เธอเวียนหัว มือของเขายื่นมาตรงหน้าอย่างชัดเจน พ่อผมอยากเจอคุณ เสียงทุ้มก้องสะท้อนทั้งร้าน ทุกสายตาต้องมองมือที่ยื่นออกมา บรรยากาศกดดันจนไม่มีใครกล้าขยับ เธอสั่นสะท้าน นิ้วมือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ ความคิดวงเวียนเต็มสมอง ภาพชายชราที่นั่งกินข้าววันนั้นลอยกลับมา น้ำตาคลอเบ้า เธอกำลังจะเอื้อมมือออกไป แต่เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมร้าน หยุดก่อน ทุกคนหันไปมองทันที ชายชราร่างผอมเดินเข้ามา เขาสวมเสื้อเชิ้ตเรียบง่ายแต่สะอาดสะอ้าน ท่าทางสง่างามไม่เหมือนเมื่อวาน ลูกค้าในร้านอ้าปากค้าง บางคนแทบจำไม่ได้ว่านี่คือคนเดียวกัน แสงแดดลอดผ่านบานกระจก สะท้อนดวงตาที่เปล่งประกาย ชายชรามองตรงมาที่เธอ รอยยิ้มอบอุ่นปรากฏบนใบหน้า แต่ภายในแฝงความลึกล้ำ บรรยากาศเงียบลงทันที เขาก้าวเข้ามาช้าๆ เสียงไม้เท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะ ทุกย่างก้าวทำให้บรรยากาศยิ่งหนัก เธอกัดริมฝีปากแน่นจนเลือดซึม ลูกสาว เสียงสั่นพร่าเอ่ยออกมา เธอสะดุ้งสุดตัว หัวใจหล่นวูบเหมือนถูกกระชาก เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบร้าน ลูกสาวเหรอ นี่มันอะไรกันแน่ เรื่องนี้จริงหรือไม่ เจ้าของร้านแทบยืนไม่ไหว เหงื่อไหลอาบข้างแก้ม มือกุมเก้าอี้แน่นราวกับจะทรุดลง สายตาหวาดหวั่นต้องไปที่เธอ เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ถูกมือของชายชุดสูทหยุดไว้ แรงกดแน่นบนแขนทำให้เธอขยับไม่ได้ ชายชราก้าวเข้ามาใกล้อีก น้ำเสียงเต็มไปด้วยความจริงใจ เธอคือคนที่ฉันตามหามานาน คำพูดนั้นดังก้องในหัวเธอ เธอส่ายหน้า เสียงสั่นพร่า ไม่จริง ฉันไม่เคยรู้จักคุณ ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว ชายชรายิ้มบาง รอยยิ้มที่เหมือนรู้ทุกอย่าง เขายื่นมือมาจับไหล่เธอ สัมผัสอบอุ่นจนเธอแทบร้องไห้ เลือดในตัวเธอไม่อาจปฏิเสธได้ เสียงทุ้มนุ่มหากหนักแน่น ทุกคนเงียบสนิท เหมือนรอฟังความจริงที่จะเปิดเผย ลูกชายทั้งห้าในชุดสูทยืนเรียงด้านหลัง สีหน้าเคร่งขรึม สายตาจับจ้องที่เธอ แววตานั้นไม่ใช่ความโกรธแต่คือการยอมรับ เจ้าของร้านถอยไปติดกำแพง เสียงแก้วบนชั้นสั่นระรัวเพราะมือเขาสั่น บรรยากาศในร้านอึดอัดจนหายใจไม่ออก ความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย เธอกลืนน้ำลายยากเย็น สายตาสั่นไหว ไม่รู้ว่าควรหนีหรือเผชิญหน้า ความมืดในใจเริ่มโอบล้อม ชายชรายิ้มอีกครั้ง เธอคือสายเลือดของตระกูลนี้ และนี่คือเวลาที่เธอต้องกลับบ้าน เสียงคำประกาศนั้นก้องกังวาน คนทั้งร้านถึงกับชะงักงัน มือเธอสั่นจนกำแน่น โลกทั้งใบเหมือนหมุนรอบตัว เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังเหมือนกลอง ร่างกายไร้เรี่ยวแรงแต่ขากลับสั่นไม่หยุด ลูกค้าเริ่มถอยห่าง ทุกคนจับตาดูเธอเหมือนเป็นคนแปลกหน้า เจ้าของร้านพึมพำเบาๆ ไม่น่าเลย ไม่น่าไล่เธอออก เสียงเครื่องยนต์รถหรูยังดังอยู่ข้างนอก ท้องถนนหยุดชะงัก คนเดินผ่านพากันหยุดมอง ทั้งซอยเต็มไปด้วยความโกลาหลเธอหายใจถี่ เหงื่อไหลเต็มแผ่นหลัง สายตาหวาดระแวงมองไปรอบๆ เหมือนทุกสิ่งกำลังบีบเข้าหาตัว ชายชรายื่นมือมาอีกครั้ง แววตาเต็มไปด้วยคำขอร้อง พร้อมกับคำพูดที่ทำให้ทั้งร้านถึงกับตะลึง ลูก กลับไปนั่งในรถกับพ่อเถอะ เธอสั่นสะท้านไปทั้งร่าง เสียงในหูอื้ออึง ทุกคำพูดที่ดังขึ้นเหมือนกรีดใจ ความจริงที่ไม่เคยรู้กำลังจะเปลี่ยนทุกสิ่ง เธอถอยหลังชนเก้าอี้ เสียงไม้ขูดกับพื้นดังเอียด ลูกค้าหลายคนยกมือปิดปาก บรรยากาศหนักหน่วงเหมือนฝันร้าย ชายชราโน้มตัวเข้ามา กลิ่นกายสะอาดปะปนกลิ่นสมุนไพรอ่อนๆ สายตาเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า วันที่เธอเกิด ฉันไม่มีสิทธิ์ได้อุ้มเธอ เสียงแตกพร่าของเขาสะท้อนใจ เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกเลือดออก ดวงตาสั่นไหวระหว่างความโกรธและความสับสน ความเงียบในร้านหนาหนักจนได้ยินเสียงนาฬิกาติดผนัง ชายชุดสูทคนโตเดินเข้ามาใกล้ มือเขาถือซองเอกสารหนา เสียงกระดาษขยับเบาๆดังในความเงียบ นี่คือหลักฐาน ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ เธอส่ายหน้าช้าๆ น้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่ ฉันไม่ใช่คนที่พวกคุณพูดถึง เสียงเธอสั่นพร่าเหมือนเด็กหลงทาง ชายชรายกมือขึ้น สัญญาณเงียบสงบจากเขาทำให้ลูกชายทุกคนหยุด เขาก้าวมาจับไหล่เธออีกครั้ง เลือดของพ่อไหลอยู่ในตัวเธอ เสียงฮือฮาดังก้องทั่วร้าน ลูกค้าหลายคนกระซิบกระซาบ เจ้าของร้านกุมขมับ ร่างกายสั่นเทาจนแทบยืนไม่ไหว เธอกัดริมฝีปาก เลือดซึมแดงสด ภาพอดีตผุดขึ้นในหัว วันที่แม่จากไปอย่างเงียบงัน เธอไม่เคยรู้เรื่องพ่อที่แท้จริง ชายชรามองลึกเข้าตาเธอ แม่ของเธอคือคนที่ฉันรักที่สุด เสียงเขาสั่นจนเกือบขาดใจ น้ำตาไหลลงตามร่องแก้มที่เหี่ยวย่น ทุกคนเงียบงัน เพียงเสียงสะอื้นของชายชราดังก้อง เธอหายใจติดขัด ความจริงนี้แทงลึกจนหัวใจเจ็บแปลบ ชายชุดสูทคนเล็กที่สุดเดินมาข้างๆ เขามองเธอด้วยสายตาอบอุ่น พี่สาว เรารอคุณกลับบ้านมานานแล้ว เสียงอ่อนโยนตัดกับบรรยากาศที่กดดัน เธอเบิกตากว้าง คำว่าพี่สาวก้องในหู หัวใจเต้นผิดจังหวะ โลกทั้งใบหมุนสับสน เจ้าของร้านทรุดลงกับพื้น เสียงร้องอุทานดังลั่น ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ทุกสายตาหันไปมองเขาพร้อมกัน ชายชรายืนตัวตรง แววตาเปลี่ยนจากเศร้าเป็นแข็งกร้าว คนที่กล้าไล่ลูกสาวฉันออก ต้องได้รับผลลัพธ์ คำพูดเหมือนคมมีดเฉือนผ่านอากาศ เจ้าของร้านหน้าซีดเผือด เขาคุกเข่าลงทันที เสียงสั่นพร่าขอร้องชีวิต ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าเธอคือใคร ชายชราส่ายหน้า ไม่สำคัญว่าเธอคือใคร แต่ความเมตตาที่เธอมีคือสิ่งที่คนอย่างคุณไม่มี เสียงชัดเจนสะท้อนกำแพงร้าน ทุกคนขนลุกซู่ เธอยืนตัวแข็ง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ทุกสิ่งตรงหน้าทั้งจริงทั้งฝัน ความอึดอัดทำให้หายใจแทบไม่ออก ลูกชายทั้งห้าเดินมารายล้อม เหมือนกำแพงมนุษย์ที่ปกป้องเธอ บรรยากาศเต็มไปด้วยพลังอำนาจ ลูกค้าหลายคนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ชายชรายื่นมืออีกครั้ง แววตาสั่นไหวแต่เด็ดเดี่ยว กลับบ้านเถอะลูก พ่อรอวันนี้มานานแล้ว คำพูดนั้นกดทับหัวใจเธอจนแทบล้ม เธอหอบหายใจแรง มือสั่นสะท้าน สายตาทุกคู่รอการตัดสินใจ ความเงียบหนักหน่วงจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน ข้างนอก รถหรูทั้งห้ายังคงส่องประกาย คนมุงริมถนนมากขึ้นเรื่อยๆ เสียงพูดคุยดังเสียงแซ่ แต่ภายในร้านกลับนิ่งสงัดเหมือนโลกอีกใบ เธอมองไปที่ประตู มองไปที่รถ และหันกลับมามองชายชรา น้ำตาไหลพรากไม่หยุด หัวใจเธอถูกบีบแน่น สมองเต็มไปด้วยความสับสน แต่บางสิ่งในสายเลือดเริ่มเรียกร้อง เสียงกระซิบในใจดังก้อง นี่คือบ้านของเธอ เธอกัดฟันแน่น เสียงในใจดังแข่งกับเสียงหัวใจ ร่างกายสั่นไหวเหมือนถูกดึงจากสองทาง ขาแข็งทื่อไม่ก้าวไปไหน ชายชรายืนรออย่างสงบ แววตาเต็มไปด้วยความหวัง มือเหี่ยวย่นยังคงยื่นออกมา เหมือนจะบอกว่าเวลานี้คือจุดตัดสิน ลูกชายทั้งห้าขยับเข้ามาใกล้ ยืนเรียงเหมือนกำแพงแข็งแรง สายตาแต่ละคู่ไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นการขอร้องเงียบๆให้เธอเลือก ลูกค้าในร้านแทบไม่กล้าหายใจ บรรยากาศเงียบกริบ เพียงเสียงนาฬิกาดังติ๊กตอก ทุกวินาทีเหมือนมีดกรีดลงหัวใจ เธอยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วสั่นสะท้าน แสงไฟสะท้อนหยดน้ำตาบนแก้ม ความเจ็บปวดและความหวังปะทะกันในใจ แต่ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังแทรกขึ้นมา ท่ามกลางความเงียบ เสียงเรียกเข้าแหลมสูงทำให้ทุกคนสะดุ้ง เธอควักโทรศัพท์ออกมา หน้าจอสว่างวาบ ชื่อที่ปรากฏคือแม่บุญธรรม หัวใจเธอร่วงวูบ มือสั่นจนแทบกดรับไม่ได้ ปลายนิ้วกดหน้าจอ เสียงปลายสายสั่นเครือ ลูก อยู่ที่ไหนแม่เป็นห่วง น้ำตาเอ่อขึ้นมาอีกครั้ง เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ความผูกพันเก่าถาโถมเข้ามา เหมือนคลื่นซัดกระแทกหินโสโครก ชายชราเห็นทุกสิ่ง สายตาเขาสั่นไหว รอยยิ้มจางหายไป แทนที่ด้วยความเศร้าลึก แม่บุญธรรมคนนั้น เลี้ยงเธอด้วยใจจริง เสียงเขาแผ่วเบา แต่ทุกคำเต็มไปด้วยความเคารพ คนทั้งร้านรับรู้ถึงความจริงใจ เธอสะอื้นเบาๆ เสียงปลายสายยังคงเรียกชื่อเธอ หัวใจเธอถูกฉีกออกเป็นสองส่วน เลือดเนื้อร้องให้กับความกตัญญู ลูกชายคนโตเดินเข้ามา เสียงทุ้มหนักแน่น เราไม่แย่งคุณไป แต่เราอยากให้คุณรู้ว่าคุณมีบ้านอีกหลังรออยู่ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เธอหลับตา หยดน้ำตาไหลอาบแก้ม ความมืดในใจสว่างไหวขึ้นเล็กน้อย เสียงหัวใจยังดังไม่หยุด ชายชรายื่นมืออีกครั้ง ลูก เพียงแค่ก้าวออกไปพ่อจะไม่ปล่อยมือเธออีก เสียงนั้นสั่นสะเทือนทั้งร้าน ความกดดันทวีขึ้นเหมือนอากาศขาดออกซิเจน เจ้าของร้านยังคงคุกเข่า เสียงสะอื้นขาดห่วง ลูกค้าหลายคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด เธอลืมตาขึ้น มองไปที่มือเหี่ยวย่นตรงหน้า มองไปที่โทรศัพท์ในมือที่ยังมีเสียงแม่บุญธรรม แล้วหันกลับไปมองรถหรูเรียงรายนอกร้าน แสงแดดส่องแสบตา ร่างกายเธอสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ ทุกความรู้สึกปะทุขึ้นพร้อมกัน ราวกับโลกทั้งใบกำลังจะถล่ม เธอสูดหายใจลึก เสียงสะอื้นสะท้อนในอก ริมฝีปากสั่นระริก แต่เสียงที่เปล่งออกมากลับชัดเจน ถ้าฉันต้องเลือก ฉันจะไม่ทิ้งใครทั้งนั้น บรรยากาศเงียบกริบ ทุกสายตาจับจ้อง แม้แต่เสียงรถบนถนนเหมือนหยุดลง หัวใจทุกคนเต้นแรงราวจะระเบิด ชายชรานิ่งงัน น้ำตาเอ่อคลอ ริมฝีปากสั่นเหมือนอยากเอ่ยบางอย่าง แต่เขากลั้นไว้ในใจ ลูกชายทั้งห้าหันมามองกัน สีหน้าสับสนและอึ้งงัน ความเงียบแผ่ปกคลุมอีกครั้ง ความจริงกำลังถูกท้าทายต่อหน้าทุกคน เธอยืนอยู่ตรงกลาง เหมือนเชือกที่ถูกดึงทั้งสองด้าน เลือดเนื้อเรียกร้อง แต่ความผูกพันเก่าผูกมัดไม่ปล่อย เสียงโทรศัพท์ยังดังในมือ เสียงแม่บุญธรรมยังคงอ้อนวอน ขณะเดียวกันสายตาของชายชรายังคงไม่ละไป บรรยากาศหนาวเย็นกดทับจนทุกคนขนลุก และในวินาทีนั้นเอง เสียงปืนดังขึ้นจากด้านนอก เสียงปืนดังสนั่น ทุกคนในร้านสะดุ้งเฮือก แก้วน้ำตกแตกกระจายบนพื้น ความเงียบถูกฉีกขาดด้วยความโกลาหลลูกค้ากรีดร้อง บางคนก้มหลบใต้โต๊ะ บางคนวิ่งกรูออกไปทางประตู เสียงเก้าอี้กระแทกพื้นดังระงม เธอยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา หูเอื้อจนไม่ได้ยินเสียงรอบตัว มีเพียงเสียงหายใจที่กระชั้นของตัวเอง ชายชรารีบก้าวเข้ามากางแขนบังเธอ ลูกชายทั้งห้าพร้อมใจกันขยับ ร่างสูงใหญ่ยืนเป็นกำแพงปกป้อง สายตาทุกคู่หันไปทางประตูร้าน ประตูร้านเปิดผาง ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามา ในมือยังถือปืนที่ควันลอยกรุ่น บรรยากาศในร้านหนักอึ้งราวกับหยุดเวลา เขาสวมเสื้อคลุมยาวสีดำ ใบหน้าซ่อนอยู่ใต้หมวก เสียงก้าวเท้าหนักหน่วงกระแทกพื้น ทุกย่างก้าวเหมือนทิ่มแทงลงในใจทุกคน ลูกค้าในร้านกลั้นหายใจ บางคนสั่นเทาจนแทบล้ม เจ้าของร้านตาเหลือกค้าง เสียงสะอื้นหายไปแทนที่ด้วยความตื่นกลัว เธอหอบหายใจ มือนิ้วสั่นจนโทรศัพท์หล่นจากมือ หน้าจอแตกกระจาย เสียงแม่บุญธรรมปลายสายถูกตัดขาด ชายชุดสูทคนโตชักมือเข้าหากระเป๋าเสื้อ แต่ชายในชุดคลุมเล็งปืนมาทันที เสียงเหล็กขยับดังคลิก ทุกคนหยุดชะงักเหมือนถูกตรึง ชายแปลกหน้าหัวเราะเบาๆ เสียงแหบพร่าดังสะท้อน ในที่สุด ฉันก็ตามเตอะคำพูดทำให้เลือดในกายทุกคนเย็นวาบ สายตาของเขาจับต้องตรงมาที่เธอ ร่างกายเธอสั่นสะท้าน ความหนาวแล่นขึ้นตามสันหลัง หัวใจเต้นโครมเหมือนจะขาดออก ชายชราก้าวไปข้างหน้า เสียงเขาสั่นแต่เด็ดเดี่ยว อย่ามายุ่งกับลูกของฉัน น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธและปกป้อง ชายในชุดคลุมหัวเราะเยาะ ลูกของแกงั้นหรือ ฮือ ลูกสาวคนนี้เป็นกุญแจของฉันต่างหาก คำพูดเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางร้าน เธอเบิกตากว้าง กุญแจ หมายความว่ายังไง เสียงเธอสั่นพร่า สมองเต็มไปด้วยคำถาม ชายแปลกหน้ายกปืนขึ้นสูง ปลายกระบอกเล็งตรงหัวใจเธอ ทุกคนร้องลั่น ลูกชายทั้งห้าพร้อมใจกันพุ่งเข้าขวาง เสียงฝีเท้าวิ่งกระทบพื้นดังระงม เก้าอี้ล้มระเนระนาด เธอถูกดึงเข้าหลังแผงกำแพงมนุษย์ กลิ่นเหงื่อและกลิ่นโลหะผสมกันจนคลุ้ง ชายแปลกหน้าก้าวช้าๆ สายตาคมกริบไม่ละจากเธอ เสียงหัวเราะดังในลำคอ เธอไม่อาจหนีชะตานี้ได้ ความเงียบอึดอัดกลับมาอีกครั้ง มีเพียงเสียงหอบหายใจหนักของทุกคน ความกลัวเกาะกินเหมือนเงามืด ทุกวินาทีคือการทรมาน เธอสั่นสะท้าน สมองตะโกนให้หนีแต่ขากลับไร้เรี่ยวแรง น้ำตาไหลอาบแก้ม สายตายังไม่ละจากปืนที่เล็งอยู่ ชายชราขยับเข้ามาอีกก้าว ยกไม้เท้าขึ้นแน่น ถ้าอยากได้เธอ ต้องข้ามศพฉันไปก่อน เสียงสั่นพร่าแต่เปี่ยมด้วยพลัง ชายแปลกหน้าขยับหัวเอียงเล็กน้อย แววตาเย็นเยียบ ดี งั้นก็จะได้จบสิ้นเสียที มือบีบไกปืนแน่นขึ้น ทุกคนในร้านหยุดหายใจ ความเงียบเข้าปกคลุม วินาทีนั้นเหมือนเวลาถูกหยุด และเสียงปืนกำลังจะดังขึ้นอีกครั้ง เสียงไกปืนถูกเหนี่ยว ก้องกังวานในอากาศ เธอสะดุ้งสุดตัว ดวงตาปิดแน่นด้วยความหวาดกลัว แต่แทนที่จะเป็นเสียงกระสุนทะลุร่าง กลับดังเป็นเสียงปะทะ โลหะกระแทกกับโลหะจนสะท้อนก้อง ประกายไฟสว่างวาบกลางร้าน ลูกชายคนโตพุ่งเข้ามาเร็วเหมือนสายฟ้า มือกำปืนอีกด้านแน่น แรงปะทะทำให้ชายในชุดคลุมเซถอย โต๊ะไม้ข้างๆล้มระเนระนาด เสียงกรีดร้องดังขึ้นทั่วร้าน ลูกค้าบางคนวิ่งหนีออกนอกประตู บางคนล้มกลิ้งบนพื้น แก้วและจานแตกเกลื่อน เธอหอบหายใจแรง มือกำเสื้อแน่น ร่างกายสั่นสะท้าน สายตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความหวาดหวั่น ชายชราตะโกนลั่น ปกป้องเธอ เสียงเต็มไปด้วยพลัง ลูกชายทั้งห้ารีบเข้าประชิด เสียงเก้าอี้กระแทกพื้นดังสนั่น ชายในชุดคลุมหันปืนกราด กระสุนพุ่งเฉียดผนังจนปูนแตกกระจาย เศษฝุ่นปลิวคลุ้งในอากาศ เธอกรีดร้อง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วร้าน ขณะร่างสูงใหญ่สองคนพุ่งเข้าคว้าชายแปลกหน้า การต่อสู้ปะทุรุนแรงกลางโต๊ะอาหาร กลิ่นดินปืนคลุ้ง เสียงปืนยังดังเป็นระยะ กระจกแตกกระจายเหมือนฝนแก้ว บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหลชายชุดสูทคนเล็กโอบตัวเธอไว้ ดึงเธอหลบเข้ามุม อย่ามองนะเขาตะโกน เสียงเขาสั่นแต่แข็งกร้าวพอจะปกป้อง เธอกัดฟันแน่น ดวงตาสั่นไหวแต่ไม่กล้าหลับ เสียงหัวใจดังแข่งกับเสียงปืน ร่างกายอ่อนแรงจนแทบยืนไม่อยู่ ชายในชุดคลุมหอบแรง หมวกที่คลุมหน้าถูกกระชากหลุด เผยให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็น สายตาคมกริบเปล่งประกายความแค้น ทุกคนชะงัก แม้แต่ชายชราก็เบิกตากว้าง เป็นแก เสียงแตกพร่าด้วยทั้งความตกใจและโกรธ ชายแปลกหน้าหัวเราะเยาะ เสียงต่ำและแหบพร่า ใช่ คนที่แกเคยทิ้งไว้ข้างหลัง คำพูดแทงลึกเหมือนมีด เธอมองสลับไปมา สายตาเต็มไปด้วยความสับสน หัวใจสั่นไหว คำถามมากมายถาโถมเข้ามา ชายชรากำไม้เท้าแน่น ร่างสั่นสะท้านด้วยโทสะ ฉันควรฆ่าแกตั้งแต่วันนั้น เสียงสะท้อนเต็มไปด้วยความเจ็บปวด บรรยากาศเงียบกริบชั่วขณะ แม้แต่เสียงหายใจก็แทบไม่กล้าเอื้อน เธอหอบถี่ ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและคำถาม ชายแปลกหน้าหัวเราะอีกครั้ง แต่ตอนนี้ กุญแจแห่งตระกูลอยู่ตรงนี้แล้ว สายตาเขาจับจ้องเธออีกครั้ง เหมือนเหยื่อที่ไม่อาจหนี เธอสั่นสะท้าน คำว่ากุญแจยังก้องอยู่ในหัว ความหนาวแล่นไปทั่วร่าง น้ำตาไหลพรากไม่หยุด ชายชุดสูทคนโตพุ่งเข้าประชิด เสียงปะทะดังสนั่น ร่างทั้งสองล้มกระแทกโต๊ะจนแตกหัก เศษไม้กระจายเกลื่อนพื้น เธอกรีดร้องอีกครั้ง เสียงดังทะลุความวุ่นวาย สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ชายชราพยายามก้าวเข้าไป แต่ถูกลูกชายอีกคนกันไว้ พ่ออย่าเข้าไป เสียงสั่นด้วยความเป็นห่วง ชายแปลกหน้าดิ้นสุดแรง ปืนยังอยู่ในมือ แววตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะดังลั่นราวกับปีศาจ เธอกำมือแน่น หัวใจสั่นระรัว สายตาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว และในวินาทีนั้น ปืนถูกหันมาทางเธออีกครั้ง เสียงหอบหายใจของทุกคนขาดห่วง ปลายนิ้วเขาแตะไกปืนแน่น ทิศทางตรงมาที่หน้าอกเธอ หัวใจเธอแทบหยุดเต้น ดวงตาเบิกกว้าง เสียงในหัวดังตะโกนให้หนี แต่ร่างกลับแข็งทื่อ ขาไม่ยอมขยับแม้แต่น้อย ชายชุดสูทคนเล็กผลักเธอล้มลง ร่างเธอทับพื้นเย็นแข็ง เสียงกระสุนดังขึ้นในเวลาเดียวกัน สะเก็ดกระจกปลิวกระจายเหมือนฝนใส เธอกรีดร้องเสียงหลง ความเจ็บแปลบแล่นผ่านแก้ม เลือดอุ่นซึมออกมาเล็กน้อย สายตาพร่ามัวไปชั่วขณะ ชายชราตะโกนสุดเสียง หยุดเดี๋ยวนี้ เสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยโทสะ ไม้เท้าในมือสั่นไหว ชายแปลกหน้าหันกลับไปมอง สายตาสะกดข่ม ริมฝีปากแสแย่ยิ้มเย็นชา แกไม่มีสิทธิ์สั่งฉันอีกแล้ว ลูกชายคนโตพุ่งเข้าจับแขน แรงปะทะทำให้ปืนกระเด็นตกพื้น เสียงเหล็กกระแทกดังกังวาน ทุกคนเบิกตากว้างตามทันที พนักงานร้านบางคนกรีดร้อง รีบวิ่งหนีออกไปข้างนอก เก้าอี้และโต๊ะถูกชนล้มระเนระนาด บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหลชายแปลกหน้าชกสวน เสียงกระแทกดังสนั่น เลือดสาดกระเด็นออกจากมุมปากลูกชายคนโต เขาแทบทรุดแต่ยังฝืนยืนหยัด เธอมองภาพนั้นด้วยความตกใจ เสียงหัวใจดังระรัว มือกำพื้นไม้จนเล็บเจ็บ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความสับสน ชายชราเดินกระเพลกเข้าไป ร่างเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ถ้าแกอยากได้กุญแจ ก็มาเอาจากฉัน เสียงดังสะท้อนเต็มร้าน ทุกคนหยุดชะงัก แม้แต่ชายแปลกหน้าก็เหลือบตามอง แววตาเขามีทั้งความเกลียดชังและสับสน ริมฝีปากเม้มแน่น เธอเบิกตากว้าง ไม่เข้าใจคำพูดนั้น กุญแจที่ว่า มันคืออะไร ทำไมเธอถึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ เสียงก้าวเท้าหนักๆดังเข้ามาอีก จากรถหรูที่ยังจอดอยู่ข้างนอก ชายในชุดดำอีกหลายคนกรูกันเข้ามา บรรยากาศยิ่งกดดันหนักขึ้น ชายแปลกหน้ายิ้มมุมปาก เกมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงเย็นชาก้องในหัวเธอทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งร่าง ลูกชายทั้งห้าขยับเข้ามาป้องกัน ล้อมเธอไว้ตรงกลาง มือทุกคนกำแน่นพร้อมสู้ แต่เธอกลับสั่นสะท้านไปทั้งตัว ไฟในร้านสั่นวูบ เงามืดทอดลงบนพื้น เสียงฝีเท้าและเสียงหายใจดังประสานกัน ความเงียบชั่วขณะช่างกดดันยิ่งกว่ากระสุน และในเสี้ยววินาทีนั้น ชายแปลกหน้าพุ่งเข้าใส่ มือคว้าไปที่ร่างเธอโดยตรง สายตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง มือสากหยาบกระชากแขนเธออย่างแรง เธอร้องเสียงหลง ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ทันใดนั้น เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง ก้องสะท้อนจนแก้วหูชา ร่างชายแปลกหน้าชะงักแข็ง สายตาเขาเบิกโพลง เลือดแดงไหลอาบอมือค่อยๆคลายจากแขนเธอ ร่างใหญ่ล้มกระแทกพื้นดังสนั่น ความเงียบปกคลุมทั้งร้าน มีเพียงเสียงหอบหายใจของทุกคน เธอก้มมองอย่างไม่เชื่อสายตา ภาพตรงหน้าช่างเหนือความคาดหมาย ชายชรายืนอยู่ มือยังคงถือปืนสั่นไหว ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตา เสียงเขาแผ่วเบาทุกอย่าง จบแล้ว ลูกชายทั้งห้ารีบเข้ามาล้อม ประคองเธอขึ้นจากพื้น มืออบอุ่นโอบกอดเธอไว้ ความรู้สึกปลอดภัยเอ่อล้นเข้ามาในหัวใจ น้ำตาเธอไหลพราก ทั้งจากความกลัวที่เพิ่งผ่านพ้น ทั้งจากความจริงที่เพิ่งได้รู้ ว่าทุกการกระทำเล็กน้อยอาจเปลี่ยนชะตาได้ เสียงไซเรนตำรวจดังใกล้เข้ามา ไฟวาบสีน้ำเงินสาดเข้ามาในร้าน ผู้คนที่ยังไม่ทันหนีหันมองด้วยความตกตะลึง ภาพทั้งหมดถูกจับตามองราวกับฉากสุดท้ายของละคร ชายชราเดินกระเพลกเข้ามาหาเธอ ยื่นมือที่สั่นไหวออกมา น้ำตาเอ่อคลอในดวงตา ลูกเอ๋ย ขอบใจที่วันนั้นเลี้ยงข้าวตาคนหนึ่ง เธอสะอื้นออกมา คำพูดสั้นๆทำให้หัวใจเธอสั่นไหว เธอยกมือไหว้ทั้งน้ำตา ความอบอุ่นโอบรัดดวงใจที่เกือบแตกสลาย แสงอาทิตย์ยามสายสาดเข้ามา ไล่เงามืดและกลิ่นดินปืนออกไป ทิ้งไว้เพียงเสียงหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะใหม่ และความจริงว่า ความเมตตาเพียงเล็กน้อย ได้กลายเป็นกุญแจสำคัญที่เปลี่ยนทั้งชีวิตตลอดกาล